ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟัง podcasts นี้ สิบ คำพูดดีๆที่พูดแล้วดึงดูดให้คนมารัก สิบ คำพูดดีๆที่พูดแล้วรู้สึกดีและมีความสุข คำพูดที่ดีต้องพูดแล้วมีความสุขทั้งคนพูดและคนฟัง ทุกคนว่าจริงไหมครับ และวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้ทุกคนตกหลุมรักคุณ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย ทุกคนครับ คำพูดที่ออกจากปากเรา มันจะส่งผลต่อตัวเราและคนรอบตัว ถ้าคุณพูดดีมันก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพูดร้าย สิ่งร้ายๆจะเข้ามาหาคุณครับ คำพูดที่จะทำให้ใครๆรักคุณ คำพูดแรกคือ ขอบคุณ ทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟัง Key Story ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากจริงๆ สำหรับคนคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นทำช่อง YouTube ของตัวเอง ทุกคนครับ รับรู้ได้ไหมครับว่าการขอบคุณนี้ทำด้วยความจริงใจ ทำด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณจริงๆ เพราะความรู้สึกขอบคุณมันเกิดขึ้นได้ไม่เลือกเวลาครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือในที่ทำงานเอง ถ้ามีคนช่วยงานคุณ ช่วยคุณถือของหรือซื้อข้าวมาฝากคุณตอนพักเที่ยง คุณก็แค่ขอบคุณพวกเขาอย่างจริงใจครับ ทุกคนครับ ความรู้สึกขอบคุณเป็นความรู้สึกที่พิเศษ มันเป็นจุดเริ่มต้นความรู้สึกที่ทำให้เราสบายใจ รู้สึกดีและมีความสุขครับ ลองถามตัวเองดูครับ เวลามีคนทำอะไรดีๆให้ มันรู้สึกดีแค่ไหน นั่นแหละครับ คือความรู้สึกซาบซึ้ง ความรู้สึกสำนึกรู้คุณ รวมๆกันแล้วคือความรู้สึกขอบคุณนั่นเองครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกอยากขอบคุณใคร พูดออกไปเลยครับ ยิ่งคุณรู้สึกขอบคุณบ่อยๆ ความสุขจะมากตามไปด้วย คำพูดที่สอง ขอโทษ สองพยางค์นี้ที่พูดแล้วปัญหาคลี่คลายได้ครับ แต่นะครับ แต่ก่อนจะพูดต้องรู้สึกสำนึกจริงๆครับว่าตัวเองผิด เพราะถ้าพูดออกไปแล้วแค่อยากให้จบ มันไม่จบหรอกครับ คำขอโทษมันมีผลต่อจิตใจของผู้ถูกกระทำ เมื่อไหร่ที่เราไปทำอะไรให้ใครโกรธหรือไม่พอใจ แล้วเรารู้สึกผิด เราก็แค่พูดตามที่เรารู้สึกครับ บางคนนะครับ แค่รู้สึกผิดที่ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ เขาก็ขอโทษแล้วครับ อย่างเวลาเพื่อนเดือดร้อนมาขอยืมเงิน แต่เราเองก็ไม่มีให้ เรารู้สึกผิดที่ช่วยเพื่อนไม่ได้ เรายังต้องขอโทษเพื่อนเลย คนเราทุกคนรู้ตัวอยู่แล้วเวลาทำอะไรผิด เมื่อรู้ตัวแล้ว รู้สึกแล้วอย่าเก็บเอาไว้ครับ แค่พูดออกไป เมื่อได้พูดแล้ว คนที่โล่งใจที่สุดก็คือคุณเองครับ คำพูดที่สาม ไม่เป็นไร คนที่พูดประโยคนี้ได้บ่อยๆ มีจิตวิญญาณของผู้ให้นะครับ ให้ความเอาใจใส่ ปลอบโยน ให้อภัยและให้โอกาส เวลามีเรื่องทุกข์ใจ ประโยคแรกที่ได้ยินจากคนที่ห่วงใยเราและรักเราคือ ไม่เป็นไรนะ เป็นประโยคเริ่มต้นที่ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นมาได้ มันรู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจเราใช่ไหมครับ หรืออีกในหนึ่ง เวลามีใครทำผิดกับเรา หรือมีใครในที่ทำงานทำงานพลาด ถ้าเราบอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นกำลังใจให้คนคนนั้นได้เลยนะ คำพูดนี้เหมือนจะไม่มีอะไร แต่มันส่งผลต่อจิตใจมากจริงๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าผู้คนรอบตัวคุณมีปัญหาหรือทุกข์ใจ เข้าไปกอด จับมือ หรือตบไหล่เบาๆ แล้วบอกกับเขาว่า ไม่เป็นไรนะ คำพูดที่สี่ คุณทำได้ คำพูดนี้ทรงพลังครับ มันทำให้เราไปต่อได้อย่างมีความหวัง เวลาที่ล้มเหลว เหนื่อยหน่าย และท้อแท้ ที่ทุกอย่างไม่เป็นไปดังหวัง ขอแค่ใครสักคนอยู่เคียงข้างให้กำลังใจแล้วบอกว่า ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ มันก็เป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ ทุกคนครับ เมื่อไหร่ที่ผู้คนรอบตัวเรารู้สึกแบบนี้ อย่าลืมปลุกขุมพลังให้พวกเขากันนะครับ คำพูดที่ห้า น่ารัก เชื่อเลยครับว่าไม่มีใครไม่ชอบคำพูดนี้ มันเป็นคำพูดที่น่ารักจริงๆ คำว่าน่ารัก เป็นคำชมเบาๆ ที่ใช้ได้กับทุกคนครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรน่ารัก คุณก็แค่พูดออกไปครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนเวลาที่คุณเห็นหน้าคนที่คุณชมเขาว่าน่ารัก คำพูดที่หก ยินดีด้วยนะ ไม่มีคำพูดไหนที่แสดงออกถึงความหวังดี ความปรารถนาดีได้ดีเท่าคำนี้ครับ เวลาเพื่อนรับปริญญา เวลาเพื่อนซื้อบ้านใหม่ เวลาเพื่อนซื้อรถใหม่ และเวลาที่ผู้คนรอบตัวคุณประสบความสำเร็จ ยินดีด้วยนะ เป็นคำพูดที่ดีต่อใจทั้งคนพูดและคนฟังครับ คำพูดที่เจ็ด คุณเก่งมาก คำพูดที่ทำให้คนฟังภาคภูมิใจที่สุด โดยเฉพาะถ้าออกจากปากพ่อนะครับ มันโคตรภูมิใจ เพราะคนส่วนใหญ่จะมีพ่อเป็นฮีโร่ใช่ไหม ถ้าฮีโร่ชมมันต้องมีความสุขมากกว่าใครๆชม ถูกไหมครับ ทุกคนครับ หากคุณรู้สึกชื่นชมใครอย่าเก็บไว้ครับ พูดออกไปเลย มันดีต่อตัวคุณและคนที่คุณชื่นชมครับ ยิ่งถ้าเราเป็นพี่หรือเป็นหัวหน้างาน พูดกับน้องๆในทีม มันทำให้ใจคนฟังโป่งพองและมีกำลังใจสุดๆครับ คำพูดที่แปด คิดถึง ความห่างไกลทำให้ใจคิดถึงกัน อย่าอายที่จะพูดคำนี้ครับ เวลาโทรกลับบ้านที่ต่างจังหวัด อย่าลืมบอกคนที่คุณรักว่าคิดถึง ถ้าคุณคิดถึงใคร คุณก็แค่บอกไปว่าคิดถึง มันไม่มีอะไรเสียหายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ได้กับได้ อย่างน้อยคนที่คุณรักได้ยินคุณบอกว่าคิดถึง แค่นี้เขาก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ คำพูดที่เก้า บอกรัก ใครๆก็บอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด แต่ถ้าทำแล้วไม่พูดเขาจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณรักเขา ให้เขาคิดเอง มันก็คงไม่ใช่มั้ง รักแล้วไม่ต้องกลัวครับ บอกไปเลย บอกไปตามความรู้สึกที่เรามี ถ้าคุณใช้หัวใจพูด เขาก็จะรับรู้ได้ด้วยหัวใจ กับภรรยาสามี พ่อแม่พี่น้องและลูกๆเอง คุณก็ต้องหมั่นบอกรักนะครับ มันทำให้คนฟังรู้สึกดีและมีความสุข มันเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ เมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาทุกคนจะได้รู้ว่าอย่างน้อยยังมีคนที่รักและห่วงใยพวกเขาอยู่ทุกๆวัน ความรักช่วยเยียวยาทุกสิ่งได้ครับ ถ้าคุณรักใคร บอกออกไปคำพูดที่สิบ พบกันใหม่นะ คำพูดนี้เป็นคำบอกลาที่มีเสน่ห์ที่สุดครับ ทุกคนครับ การจากลากับใครๆ เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก แต่การที่คุณพูดออกไปว่าแล้วพบกันใหม่นะ มันทำให้คนฟังรู้สึกดีครับ อย่างน้อยเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณอยากเจอเขาอีก ถึงจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ครบแล้วครับ สิบ คำพูดที่จะทำให้ทุกคนหลงรักคุณ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ครับ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักครับ